สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ
สวัสดีครับ
Khcycle Build by Pro นะครับ ตอนนี้เป็น episode Trick and Tips นะครับ เป็น episode พิเศษที่เราจะมาคุยกันเรื่องการดูแลรักษาจักรยานนะครับพอดีวันนี้มาที่ LK Bike นะครับกับโปรของเราในตอนนี้ครับโปรเฟิร์สครับโอเคครับผมนะแล้วก็อยู่กับผมเมงกี้นะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พอดีมีลูกค้ามาที่ร้าน LK Bike นะครับที่อยากจะเปลี่ยนล้อให้เหมาะกับสถานที่ที่เขาจะไปปั่นนะครับ ตอนนี้เนี่ยติดรถคันนี้คือล้อแบบไหนนะครับเฟิร์ส
ล้อแบบทางเรียบครับ ก็คือเน้นปั่นทางเรียบเป็นหลัก
นะครับก็คือ Campagnolo
จะขอบสูงหน่อย
ครับผมเป็น Campagnolo นะครับเป็น BORA One นะครับ50นะครับอันนี้คือจะสังเกตได้ว่าขอบยังเป็นขอบสูงนะครับสำหรับปั่นทางราบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลูกค้าเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น ล้อขอบเตี้ยนะครับ ที่เป็นชาเมา แบบนี้นะครับ Campagnolo ชาเมาที่ขอบเตี้ยลงนะครับสำหรับขึ้นเขาเลยนะครับ แต่ประเด็นที่วันนี้ที่มาในร้านเนี่ยก็จะเป็นเรื่องในส่วนของ การเปลี่ยนล้อเนี่ยมันต้องคำนึงถึงตัวเฟืองที่อยู่ด้านหลังด้วยว่ามัน match กับตัวโซ่ด้วยหรือเปล่า ถ้ามันไม่ match เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับเฟิร์ส
อย่างสมมุตินะครับ พูดถึงในเรื่องของความ match โซ่เนี่ยมันมี speed บอกอยู่แล้ว เวลาเราเปลี่ยนมันก็จะครบคัน
ครับ
แต่ทีเนี้ยเราจะมาพูดถึงสภาพของโซ่หรือการดูแลรักษาการตรวจเช็คโซ่ เพราะว่าเวลาเราไปเขาเนี่ยมันใช้แรงเค้นแรงกดค่อนข้างเยอะ
ครับ
อย่างเคสตัวอย่างตัวนี้นะครับ อันนี้คือเป็นการปั่นแบบที่ การดูแลรักษาน้อยมาก
ครับ
อย่างก่อนที่เราจะมาเปลี่ยนล้อเป็นทางขึ้นเขาเนี่ยเราก็มาเช็คโซ่ก่อน
ครับ
โซ่ตัวนี้มันจะสั้นอยู่แล้วเพราะว่าเป็นสำหรับสเตอร์เล็ก ตัวนี้
ครับ
จะเป็นสำหรับสเตอร์ใหญ่นะครับ
ครับ
ก่อนแรกเรามาดูกัน
วิธีเช็คโซ่ว่ามัน
เราจะมีเครื่องมือ
หย่อนไม่หย่อนดูยังไงครับ
เราจะมีเครื่องมือเช็คโซ่อยู่แล้วนะครับ
ครับ
สำหรับใครที่ไม่มีเครื่องมือเช็คโซ่เราก็จะมีวิธีเช็คอีกแบบหนึ่ง
ครับ
ส่วนวิธีเช็คอีกแบบหนึ่งเนี่ยของเราเราจะเน้นไปในเรื่องของการ นี่นะครับ ใช้เช็คแบบโบราณโดยการดึงโซ่ดูถ้าโซ่นะครับมันยืดออกจากใบจานค่อนข้างเยอะเนี่ย คือโซ่เนี่ยค่อนข้างยืดแล้วมีโอกาสที่เขาจะขาดหรือข้อปีได้
คือไม่เยอะคือแบบไหนครับเฟิร์สคือมันจะแบบ
ไม่เยอะคือติดเลยพี่
ดึงไม่ออกแทบจะดึงไม่ออกแต่ถ้าแบบมีแบบความหยิบแบบนี้
ดึงไม่ออก ใช่ ถ้าแบบมีหยิบๆแบบนี้
อันนี้คือคิด
อันนี้คือหลวมแล้ว
สมมติว่า 100% อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์ที่ถือว่าหลวมเฟิร์ส
อันนี้คือ 100% เลยพี่หลวม
อ๋อนี่กล้องมาซูมใกล้ๆดูนะครับนี่คือโซ่แบบที่เรียกว่าหลวมแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับ
นี่ครับ มันจะดึงออกเกือบหลุดจากใบจานและขยับหมดเลย
นี่ มันไม่ใช่ดูแค่ตรงนี้นะดูทั้งแผงนี้นะครับ
นะครับ ครับ
นี่
แล้วก็ดูค่าความสึกหรอของโซ่นี่ครับ
ครับ
ให้ดูโซ่ครับ
ใสกิ้งเลยนี้เดียว
ใส่กิ้งเปรียบเทียบกันกับโซ่ ใหม่
ครับผม ไอสีใสๆเงินเงินวาวๆนี่คือโซ่เก่า
โซ่เก่าครับ
โซ่เก่าแต่มันดูใหม่อะครับเฟิร์ส
อ๋อ มันโดนสีกันพี่สีจนมันไหม้ผิวที่เคลือบไว้อะหมดไปแล้ว
อ๋อฮะ อ๋อแสดงว่าโซ่ใหม่เนี่ยมันจะที่มันดูไม่ใหม่เพราะว่ามีตัวผิวเคลือบอยู่มันก็เลยดูไม่ค่อยใหม่
ใช่ครับ ใช่ก็เลยดูไม่ใหม่เท่าไหร่
ดู
เขามีสารหล่อลื่น
เข้มเข้ม อ่าฮะแต่พอสารหล่อลื่นนั้นหมดไปแล้วยังฝืนใช้งานมันก็คือมันดูใสวาวๆแบบนี้
มันเกิดการสึกหรอพี่เรียกว่าการสึกหรอของโซ่
อืม ครับ แล้วถ้าเกิดเราฝืนใช้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วถ้าเกิดเรายังไปใช้ขึ้นเขาอยู่ด้วยมันจะเกิดอะไรขึ้นครับเฟิร์ส
ก็มีโอกาสที่โซ่มันมีความเครียดเกิดความร้อนสูงนะครับแล้วก็เขาก็จะไปกินพวกใบสเตอร์หรือใบจานเนี้ยให้เราคมขึ้นเร็วกว่าเดิม
ครับ
แล้วก็
อืม
อาจจะมีการขาดเกิดขึ้นได้
ครับ
นะครับ
แปลว่าถ้าเราดูแลรักษาโซ่ไม่ดีเนี่ยมันก็ส่งผลต่อใบจานด้วยทั้งจานหน้าจานหลังเลยทำให้จานมัน เสื่อม
เสื่อมสภาพเร็วขึ้น
สภาพเร็วขึ้นแล้วก็อันตรายถ้าเกิด มันขาดตอนเราขึ้นเขาพอดีเราควบคุมรถไม่ได้เนี่ย
โอ้โหหน้าเหวอเลยพี่ตอนขึ้นเขาเนี่ย
อืม
โอกาสคว่ำสูงมาก
นะครับ ดังนั้นก็ลูกค้าต้องดูแลรักษาโซ่ให้ดีนะวิธีดูแลรักษาโซ่อะครับเฟิร์สถ้าเรา
หยอดน้ำมันโซ่บ่อยๆพี่จริงๆโซ่ใหม่เวลาเราเปลี่ยนมาแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีสารหล่อลื่นเคลือบมาแล้วเนาะแต่ว่าเราปั่นไปสักพักหนึ่งอาจจะ100-200
ครับ ครับ
โลอย่างเงี้ยเราก็ควรหยอดเติมเข้าไปแต่เราก็ต้องเลือกน้ำมันหยอดโซ่ตามสไตล์ที่เราใช้ด้วย
ครับ ครับ
มันก็จะมีอีกหลายอย่างหลายตัวเลือกเลย ว่าเป็นแบบลื่นมากลื่นน้อยหรือแบบแห้งแบบเปียกนะครับ
อืม
เราก็จะหยอดตามระยะตามการใช้งานของน้ำมันหยอดโซ่นั้นๆด้วย
ครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันต่อว่าในตอนหลังเกี่ยวกับตัวเรื่องน้ำมันหยอดโซ่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็เบื้องต้นเนี่ยก็คือถ้าจะเปลี่ยนล้อขึ้นเขาก็ต้อง
อ่า
ดูในส่วนของโซ่ด้วยแล้วก็ตัวเฟืองด้วย แล้วเฟืองที่ขึ้นเขาเนี่ยครับมันจะยังไงถึงจะเหมาะสมครับเฟิร์สครับ
เฟืองที่ขึ้นเขาใช่ไหมครับผมจริงๆอ่ะผมอยากแนะนำเฟืองที่ตามแรงเรา
ครับ
คือเวลาเราลองไปขึ้นเนี่ยอาจจะมีเผื่อสเตอร์ไว้บ้างอย่างสมมติ จานสเปคตัวเนี้ยมา
ทั้งสอง
5236
ครับ
อ่า เราก็ไปดูเขาที่เราจะขึ้นถ้าเราแรงน้อยเราก็อาจจะเลือก ใบข้างหลัง36มาใส่
ครับ
เพื่อให้อัตราทดข้างหน้ากับข้างหลังนะครับเป็น1 ต่อ 1มันจะเหมือนกับเราเดินขึ้นเขาเลย
ครับ
แต่ถ้าเรามีแรงเพิ่มมากขึ้นเงี้ยเราก็อาจจะลดข้างหลังลงมาเหลือ34หรือ32ตามกำลังที่เราสามารถขึ้นได้
ครับ ครับ
อันนี้ก็คือจะเป็นเทคนิคของผมส่วนตัวที่แบบเวลาใช้แบบสำหรับมือใหม่ที่เวลาไปขึ้นเขาเงี้ยเขาจะได้เหมือนเดินเขาจะได้ไม่แบบว่า
ไม่
ต้องไปเค้นใช่ไม่ต้องกดมาก
ต้องกด ครับคือข้างหลังเนี่ยยิ่งเบอร์ใหญ่ ยิ่งเบอร์ใหญ่ก็จะยิ่งเบาขึ้นในการขึ้นเขาถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ยิ่งเบอร์เล็กลงก็ทำให้มันหนักขึ้น
มันหนักขึ้น
ข้อดีคือถ้ายิ่งเบอร์เล็กถ้าเป็นทางราบมันก็ทำให้เร็วขึ้นถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าขึ้นเขายิ่งเบอร์เล็กก็ยิ่งหนัก
ใช่แต่จริงๆขึ้นเขาผมก็แนะนำเปลี่ยนใบจานหน้าให้เล็กลงดีกว่า
ถูกไหมฮะ ครับ
ไปเพิ่มข้างหลังใหญ่มันเพิ่มน้ำหนักรถด้วย
ครับ โอเคครับนี่ก็คือ Trick and Tip ในการที่จะขึ้นเปลี่ยนล้อสำหรับขึ้นเขานะครับก็จะมีเรื่องในส่วนของเฟืองหลังที่ต้องเปลี่ยนแล้วก็เฟืองหน้าแล้วก็การดูแลรักษาโซ่แล้วเดี๋ยวยังไงเรามาโฟกัสกันเรื่องการดูแลรักษาโซ่ในตอนถัดไปนะครับ
อ่า อ่า
แต่วันนี้เดี๋ยวไงก็เฟิร์สก็เปลี่ยนล้อให้ลูกค้าให้ดูหน่อยแล้วกันเนาะว่าเป็นยังไงนะครับ
ได้เรื่องล้อ
ก็เดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายในการที่จะ
ได้ครับ
ให้โปรเราเนี่ยถอดเปลี่ยนล้อให้ลูกค้าให้ดูกันก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับเฟิร์ส
โอเคครับ
โอเคครับนี่ก็ช่างโปรเฟิร์สก็ได้เปลี่ยนล้อนะครับ ที่สำหรับขึ้นเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็น Campagnolo นะครับ เป็นตัวชาเมาก็เป็นล้อขอบเตี้ยนะครับ ที่เหมาะสำหรับการขึ้นเขาเป็นล้ออลูมิเนียมนะครับ ก็มีความแข็งแรงทนทานนะครับ มีความยืดหยุ่นนะครับ ดูแลรักษาง่ายนะครับ ที่สำคัญครับมันเป็น Campagnolo ด้วยนี่ นะครับ ก็ ถ้าใครสนใจนะครับล้อ Campagnolo นะครับ ก็สามารถสอบถามได้เลยครับ ที่ร้าน LKBike ครับที่เบอร์อะไรครับเฟิร์ส
02-115-3606 ครับ
ครับแล้วในเดือนนี้ก็จะมีล้อ
ติดต่อเข้ามาได้เลย
Campagnolo WTO ตัวใหม่ล่าสุดของ Campagnolo เข้ามานะครับ ยังไงก็สอบถามได้เลยนะครับ แต่ยังไงแล้วนะครับ การขี่จักรยานนะครับ เป็นเรื่องที่ต้องใส่ใจในรายละเอียดในหลาย ๆ ครั้งที่ต้องออกไปขี่ก็ต้องดูแล รักษากันนิดนึงนะครับ ก็ติดตาม Build by Pro ได้นะครับในตอนถัดไปว่าเราจะคุยกันเรื่องอะไรนะครับ เราจะมี trick and tip ในการดูแลรักษาจักรยานของคุณยังไงนะครับ ติดตามในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ